วันนี้เราจะพาทำความรู้จักกับระบบสุริยะ <coughs> กับยานโวเอเจอร์ ยานแคสซินี นิวโฮไรซัน กับจูโน่กันนะ ซึ่งไปทำภารกิจกันดีกว่านะ ขั้นแรกก่อนเลยคือระบบสุริยะมาเลย ระบบสุริยะมีทั้งหมดเลย มีเช่นกับ ดาวพฤหัสดาวเสาร์โลกดาวศุกร์ ดาวอะไรทั้งนั้นเลยนะ ก็จะมีอยู่จริงนะ มันก็จะอ่านออกเลยว่า เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง ฮะ โอเคมาพูดนะ
Mercury.
นี่ไงนะมันมีเสียง
Venus.
นี่โลกเงา
Earth. Mars.
ผ่านอีก ดาวพฤหัสอีกนะ
Jupiter.
ดาวเสาร์
Saturn.
ยังมีจำอะไรได้ในระบบสุริยะได้บ้างนะ
Uranus.
ค่อยๆมาฟังกันเลยนะ
Neptune.
เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกันเลย นี่คือภาพถ่าย นี่ไง มีดาวพฤหัส <laughs> รวมๆกันแล้วนะ ก็จะมีดาวต่างๆในระบบสุริยะ เลยก็ว่าได้นะ เราจะไป ทำความรู้จักกันนะ เราก็ต้องไปทำความรู้จักก่อน อันนี้ นี่ไปทำความ รู้จักกับระบบสุริยะกันเลย ไป ดาวพุธ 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 อะไรนะ ดาวพุธนะยังมีแสงออร่าไม่มีแสงออโรรา มีแค่แสงนี้เอง ดาวพุธนะ หมุนรอบตัวเอง โดยที่ มี พื้นผิวคล้ายดวงจันทร์มากนะ นี่คือดาวพุธเอง คือการสำรวจของยานสำรวจดาวพุธก็มี ต่อมา ดาวพุธไม่มีดวงจันทร์เป็นของตัวเองดาวศุกร์ ต่อ นี่ไงดาวศุกร์ ดาวศุกร์นะยังเหมือนเป็นสีส้มนะ มีสะท้อนแสงได้ดี นะมันจะเหมือนแอบ ไฟใช่ไหมนะ ดาวศุกร์ นะ <coughs> ยังเป็นดาวเคราะห์ฝาแฝดด้วย นะดู ในโลกใหญ่กว่าอีกนะ
โทรศัพท์ร้อนบ่ ฟ้าโทนไฟก็บ่ปิด
ดาวศุกร์หมุนรอบตัวเองดาวศุกร์ไม่มีดวงจันทร์หมุนรอบตัวเอง
สิเบิ่งประวัติอยู่เด้อ
เราจะเห็นตอน เ
สิเบิ่งประวัติอยู่เด้อ
มืดนะ ฮะ
สิเบิ่งอยู่เด้อว่าผิดดาวบ่ สิได้ตีถูก
โลกนะ มีอายุประมาณ 4,800 ล้านปีก่อนนะ แกนโลกของเราเนี่ยยัง ทำตัวด้วยนะ ถ้าสังเกตดูแล้วนะได้รับฉายาว่าดาวเคราะห์สีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็ได้ นะ โลกเราหมุนรอบตัวเอง แล้วโลกเรามีดวงจันทร์ทั้งหมด1ดวง ดาวอังคาร ดาวอังคารนะ ยังเห็นสีแดงส้มด้วยนะฉายาว่าดาวแคระแดง นะที่มีดินหิน ดาวอังคารหมุนรอบตัวเอง ดาวอังคารนะมีกันมีวันทั้งหมด2ดวง ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสนะ ยังมีพายุหมุนจุดสีแดงขนาดใหญ่ ฮะ โดยที่มีการ สำรวจ ดาวพฤหัสบดีด้วยนะฮะ แต่จากการสำรวจยานอวกาศวอยเจอร์ ฮะยังมีการค้นพบว่า ยัง ดาวพฤหัสบดีนะมีวงแหวนด้วย ดาวพฤหัส หมุนรอบตัวเอง ดาวพฤหัสมีดวงจันทร์ ทั้งหมด66ดวง ดาวเสาร์ ดาวเสาร์นะ ยัง มีการ มีวงแหวนล้อมรอบด้วย มีเส้นผ่าศูนย์กลาง เอง ฮะ ดาวเสาร์หมุนรอบตัวเอง นะ ดาวเสาร์ฮะ ยังมีวงแหวนหนาอีก วงแหวนล้อมรอบ อยู่7เนาะ7วงนะ ดาวเสาร์นะยังมี ทั้งหมด60 ดวง
แม่เล่นโทรศัพท์กูอีกอะ บ่อยู่ดอก
ต่อไป เป็นดาวยูเรนัสต่อ ดาวยูเรนัสนะ คือเป็นดาวเคราะห์ ที่มีขนาดใหญ่มาก ดาวยูเรนัสหมุนรอบตัวเอง ในทิศทางเดียวกับการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ดาวยูเรนัสนะหมุนรอบตัวเอง ดาวยูเรนัสหมุนรอบตัวเอง ดาวยูเรนัสมีอัตราการหมุนรอบตัวเองสูงสุดเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะ เมื่อสังเกตเห็นได้ ตาเปล่ามองผ่านกล้องโทรทัศน์ นะ <coughs> เพราะว่ายังมีไวรัส เยอะมาก ที่สุด แล้วเป็นยังไง ดาวยูเรนัสนั้นยังมีดวงจันทร์ประมาณ28ดวง ดาวดวงต่อมาดาวดวงสุดท้ายนี่คือดาวเนปจูนนะ ดาวเนปจูนนะเป็นจุด สุด ดาวเนปจูนนะยังมีการหมุนรอบตัวเองไม่หยุด จนใช้เวลานานมาก ในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วย
เดี๋ยวพ้องกลับมา
ดาวเนปจูนนะยัง หมุนรอบตัวเอง ดาวเนปจูนมีอัตราการหมุนรอบตัวเองสูงสุดเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะ เมื่อสังเกตเห็นดาวเนปจูนนะ เรียกกันว่า อาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวเนปจูน
6 คูณ8ได้เท่าไหร่
เองอะ
หือ
ใช่
6คูณ8ได้เท่าไหร่
6 บวก 8ใช่ไหม
6คูณ8ได้เท่าไหร่
ไม่รู้
นาน โดน การเรียนบ่สนใจอ่ะ
<coughs> ดาวเนปจูนนะ
เดี๋ยวมื้อนี้มันถูกติว
ยังมีดวงจันทร์
เดี๋ยวถูกติวเข้มมื้อนี้
ไม่ ดาวเนปจูนนะมีดวงจันทร์มีร้อยวันทั้งหมด
สนใจเรียนบ่ถามแหน่ เว้ามาก่อน
0
สนแล้วเป็นหยังคือบ่เข้าห้องเรียน ถามอิหยังก็บ่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวเนี้
ดาวเนปจูนมีดวงจันทร์มีร้อยวันทั้งหมด
อย่ามาเว้าเรื่องระบบสุริยะ
8ดวง
ทีนี้ต้องติวเข้มแล้ว
ไม่
ต้องมีไม้กำกับแล้ว
จะนอนงั้น
นอนนั่นก็ถูกตีคือเก่า
ไม่
การบ้านก็บ่เฮ็ดเนี่ย มันบ่ได้หนังสือเลยอิหยังเนี่ย ปีนี้สิบอกครูบ่ต้องขึ้นชั้น ให้อยู่ ป.3 คือเก่า
ไม่อยู่
สิให้อยู่
ไม่
อิหยังก็บ่เฮ็ดเนี่ย การบ้านก็บ่เฮ็ดเนี่ย สนใจหาอิหยังแต่ระบบสุริยะเนี่ย บ่ต้องให้มันขึ้น ป.4 เลย
คลิปนี้นะ ต้องกดไลค์ด้วย ดูจบแล้วต้องกดไลค์ ไม่ใช่ ให้ ต้องกดกระดิ่งด้วย ฮะเพื่อจะ นี่เองนะ ทุกวันพุธวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เองนะจะมาใหม่อยู่นะ แต่ยังไม่จบง่ายหรอก แค่เตือนภัยพายุสุริยะ นะมีดวงอาทิตย์ ให้ ดาวเคราะห์ น้อย เองนะ ก็ยังเหลือดาวเคราะห์น้อย ต้องหา วัตถุในแถบไคเปอร์ดาวหางสะเก็ดดาว องค์ประกอบของ ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์น้อยเป็นดาว เคราะห์ ขนาดเล็กและมีเส้นผ่าศูนย์กลางด้วย
รักหนูคนเดียว
รักใคร
อืม
รักหนูไหม
ไม่รักเพราะไม่ตั้งใจเรียน
ถ้าไม่รักหนูน่ะ หนูจะไปที่อื่น
ไม่ตั้งใจเรียน รักก็ไม่ตั้งใจเรียนเหมือนเดิม ไม่ได้อะไรเลย
ได้
นี่ได้ละ
ได้
เอาไปเรียนกรุงเทพได้วันนี้
ไม่
นี่ล่ะ ปิดเทอมนี่ล่ะลุงเอี้ยงเอาไปเลย
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไหว
ฆ่าเชื้อไวรัสฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา ปีที่แล้วน่ะยังมีโควิดอยู่ เต็มเยอะมากเลย ดวงอาทิตย์มีมวลมาก นะ มวลเยอะมากนะ ก็สำหรับที่เนี่ย ขอตัวไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีก คลิปหน้านะ เดี๋ยวคลิปมันจะมาอีกนะ บ๊ายบาย